สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ อันนี้เป็นการควงไม้นะครับ หลักการควงไม้นี่เราก็ควงให้ครบนิ้วนะครับ ดูนะครับควงให้ครบนิ้วนะครับควงให้ครบนิ้ว แต่ถ้าจะควงให้ดีๆลองนี่หงายมือ เวลาหงายมือนี่มันจะควงง่ายนะครับ แต่เวลาคว่ำมืออย่างเงี้ย อันนี้เป็นการควงแบบคว่ำมือ คว่ำมือนี่จะลำบากเพราะว่าตัวไม้เนี่ยมันจะพยายามหล่นนะครับ เวลาควงอย่างคว่ำมือนี่เราต้องใช้แรงเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าไม่ใช้แรงหรือหนีบไว้เนี่ยตัวไม้เนี่ยมันจะหล่นไปทันทีทันทีนะครับ เวลาฝึกนะครับก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็จะเก่งนะครับ อันนี้แบบคว่ำมือนะครับ ควงไม้แบบคว่ำมือมันก็จะคอยร่วงนะครับ เวลามาเนี่ยถ้าเกิดเราจับไม่ดีหรือหนีบไม่ดีนี่มันก็จะคอยร่วง เวลาควงหลักการควงก็คือควงไปทีละนิ้วนี่ทีละนิ้วเห็นไหมครับ แต่ถ้าคว่ำมือนี่จะควงลำบากครับหนูๆลองไปฝึกหัดดูนะครับ ควงแบบคว่ำมือนะครับ ควงแบบคว่ำมือนะครับ ควงแบบคว่ำมือ อันนี้เป็นการฝึกประสาทด้วยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะทำให้หนูๆนี่ขยับไหมฮะ มันจะต้องควงไปทีละนิ้วเห็นไหมครับ ควงไปทีละนิ้ว ต้องใช้แรงเยอะครับ ควงคว่ำมือนี่ยากยาก แต่ถ้าฝึกได้มันก็จะเก่งนะครับ เพราะมันจะคอยร่วงอยู่เรื่อยนะครับ ลองควงดูครับ อันนี้ควงไม้แบบคว่ำมือนะครับ โอเคครับ แต่ถ้าแบบหงายอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ง่ายครับ แต่ถ้าคว่ำอย่างนี้ยากลองไปควงดูครับ แต่ถ้าควงได้ก็เก่งมากเลยนะครับ แบบคว่ำมือนะฮะควงแบบคว่ำมือ อันนี้ควงไม้แบบคว่ำมือครับ